ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม แค่ 3 นาทีแมนซิตี้มีโอกาสทองเมื่อยอสโก กวาดิโอน จ่ายบอลจากทางซ้ายทะลุมาถึงในเขตโทษด้านขวาให้เออร์ลิงฮาแลนด์ได้สอดมาจับโล่งๆ แต่ดันเลือกเล่นมากจังหวะไปหน่อยสุดท้ายเลยยิงไปฉลับเท้า เบนเดวิสออกหลังไป แมนซิตี้ยังมีโอกาสในนาทีที่ 11 เมื่อ ซาวินโย ดีดบอลเข้าเขตโทษให้ฮาแลนด์ได้ตวัดยิงตามน้ำด้วยเท้าซ้ายทันที แม้กูเยลโมวิคาริโอจะทิ้งตัวไปผิดทาง แต่ยังใช้เท้าเซฟเอาไว้ได้ทว่านาทีที่ 13 กลับเป็นสเปอร์สที่มาออกนำ 1-0 เมื่อเดยันคูลูเซสกี้ได้เหลี่ยมลากตัดมาเปิดด้วยเท้าซ้าย แถวมุมเขตโทษด้านขวาข้ามจอห์นสโตน มาถึงเจมส์แมดิสันวิ่งสอดมาตั้งเท้าแปเข้าประตูไป เรือใบเกือบเอาคืนได้ในนาทีที่ 15 บอลจากกวาดิโอน ยัดเข้ากลางให้ฟิลโฟเดนสอดมาถึงบอลแล้วเร่งยิงด้วยเท้าซ้าย แต่บอลข้ามคานออกไป นาทีที่ 20 กลายเป็นไก่เดือยทองมาหนีห่าง 2-0 ยอสโกกวาดิโอน ไปจ่ายพลาดกลายเป็นบอลมาเสียหน้าเขตโทษตัวเอง เจมส์แมดิสันจ่ายให้ซนฮึงมินเลี้ยงหาเหลี่ยมจะยิง แต่เขาก็ตวัดจ่ายให้แมดดิสันที่วิ่งตัดมาถึงบอลแล้วชิปข้ามตัวเอเดซอน เข้าประตูไป สเปอร์สเกือบได้เพิ่มอีกนาทีที่ 28 โดมินิกโซลันกี้ ได้แต่งจนมีช่องยิงด้วยขวาแต่เอเดซอน ก็ยังยื่นมือปัดพ้นคานไปได้ แมนซิตี้พยายามจะบุกตีไข่แตก และมีโอกาสจากลูกยิงไกลของซาวินโยแต่ก็ไม่ผ่านมือ วิคาริโอ หมดครึ่งแรกสเปอร์สบุกมานำแมนซิตี้ 2-0 ในครึ่งหลังสเปอร์สมาทิ้งเป็น 3-0 ในนาทีที่ 52 จากจังหวะสวนกลับบอลทะลุมาถึง โซลันกี้ในเขตโทษด้านขวา แต่ไม่มีมุมยิงเลยตบกลับมาให้เปโดรปอโร วิ่งเข้ามายิงด้วยเท้าขวาผ่านเอเดซอนเข้าประตูไป นาทีที่ 60 เรือใบเกือบตีไข่แตกได้ เมื่อแนวรับสเปอร์สพลาดให้แล้ว แต่ลูกยิงของฮาแลนด์ดันพุ่งไปชนคานออกหลังไป นาทีที่ 90+3 ไก่เดือยทองยังมาได้ประตู 4-0 อีก ทิโมแวร์เนอร์กระชากมาด้วยซ้ายด้วยความเร็วแล้วปาดมาให้ เบรนแนนจอห์นสันล้มตัวชาติระยะเผาขนเข้าไป จบเกมสเปอร์สบุกถล่มแมนซิตี้แบบสุดช็อก 4-0 ช็อกแฟนเรือคาทิน